Getamped หนึ่งในเกมในตำนานที่ยังมีลมหายใจ และมันก็ยังเป็นหนึ่งในเกมที่หลายๆคนน่าจะเติบโตมากับมันไม่น้อย และในวันนี้เนี่ยเราจะมาย้อนดูกันว่าเกมนี้มีที่มาที่ไปอย่างไรซึ่งถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วล่ะก็เราไปชมเรื่องราวของเกม Getamped กันเลยดีกว่าครับ Unleash เครื่องดื่ม boost พลังงานช่วยเพิ่มโฟกัส ตื่นตัว refresh สดชื่น พร้อมทำทุกกิจกรรมให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee หรือ Lazada ลิงก์อยู่ใน description เลยนะครับ Getamped เป็นผลงานจากบริษัทเกมญี่ปุ่นที่มีชื่อว่า CyberStep ซึ่งเริ่มพัฒนาในช่วงต้นยุค สองพัน หรือในยุคที่เต็มไปด้วยเกมต่อสู้มากหน้าหลายตา ทั้ง Tekken Street Fighter และเกมอีกมากมาย โดย Getamped เนี่ยมีแนวคิดอยากสร้างเกมออนไลน์ที่เล่นกันแบบหลายคนพร้อมกัน เป็นเกมต่อสู้ที่ไม่ใช่แค่ตีๆกันไป แต่ให้ผู้เล่นสร้างสไตล์การเล่นของตัวเองได้อย่างอิสระ ทางการเลือกอาชีพตัวละคร ท่าไม้ตาย รวมถึงอาวุธและอุปกรณ์เสริมมากมาย นี่จึงทำให้ Getamped กลายเป็นเกมต่อสู้ที่เต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์และความแตกต่างของผู้เล่นแต่ละคนอย่างเด่นชัด แรงบันดาลใจสำคัญของเกมนี้เอง คือการสร้างเกมต่อสู้แบบเรียลไทม์ที่ลื่นไหล สนุกและแข่งขันได้ โดยไม่ให้ผู้เล่นต้องติดอยู่กับรูปแบบเดิมๆ ทุกคนสามารถออกแบบตัวละครของตัวเองได้ตามใจ ซึ่งเมื่อจับคู่เข้ากับระบบอุปกรณ์ที่มีให้เลือกเป็นร้อยๆแบบ ก็ยิ่งทำให้เกมนี้เป็นสนามประลองที่ไม่เหมือนใคร พอมีไอเดียก็เข้าสู่ขั้นตอน game design ทีมงานจะนิยามองค์ประกอบสำคัญ เช่นระบบ combo ท่าโจมตีพิเศษ ระบบพลัง ทั้ง เอช พี แล้วก็ mana การฟื้นฟูเลือด ความเร็วการเคลื่อนไหวของแต่ละอาชีพ และการปรับแต่งอุปกรณ์ จากนั้นจะออกแบบ prototype แบบง่ายๆ ให้ทีมทดสอบว่าความรู้สึกเวลาเล่นเป็นอย่างไร ความรู้สึกการต่อสู้ต้องการให้craft combo ลื่นไหล ติดคีย์ไม่หน่วง และมีความลึกพอให้ผู้เล่นฝึกฝนจนชำนาญได้ ด้านกราฟิกและก็ artwork ทีมศิลป์เนี่ยจะออกแบบคอนเซปต์ตัวละคร ชุด เสื้อผ้า อาวุธ และเอฟเฟกต์ท่าโจมตี โดยคำนึงถึงว่าไอเทมจะต้องเป็นชิ้นๆ เพื่อให้สามารถผสมได้หลากหลายแบบอาชีพ งาน art ต้องทำเป็นชิ้นส่วนที่สวมทับกันได้ ไม่ขัดกับตอนแสดงแอนิเมชันทีมออกแบบแอนิเมชันจะทำท่าเดิน วิ่ง โจมตี โดนกระแทก และ combo พิเศษให้เรียบร้อย เพื่อให้ดู smooth ในเกมจริง ซึ่งสิ่งที่โดดเด่นที่สุดสำหรับตัวละคร Getamped เลยก็คือการแสดงสีหน้าของตัวละครเวลาโดนความเสียหายประเภทต่างๆ ทั้งอ้าปากค้าง ตาถลนไปจนถึงหน้าเขียวตอน เอช พี หมดอีกด้วย อีกส่วนสำคัญคือระบบ network และเซิร์ฟเวอร์ เพราะ Getamped เป็นเกมออนไลน์ที่เน้นปะทะแบบเรียลไทม์เรื่อง netcode จึงเป็นหัวใจสำคัญ ทีมโปรแกรมเมอร์เนี่ยต้องออกแบบสถาปัตยกรรมเซิร์ฟเวอร์ที่รองรับผู้เล่นจำนวนมากได้ ลดอาการ lag ลดอาการ delay และต้องแก้ปัญหาเช่นการ sync สถานะท่าทางระหว่างผู้เล่น เพื่อไม่ให้ผู้เล่นรู้สึกว่าโดนโกงโดยความหน่วงของเซิร์ฟเวอร์ทีมต้องทดสอบหลายรอบทั้งในห้องแลนและบนเซิร์ฟเวอร์จริง เพื่อดูพฤติกรรมเมื่อผู้เล่นจำนวนมากพร้อมกัน ระบบปรับแต่งก็เป็นอีกหัวใจ ทีมออกแบบระบบไอเทมต้องคิดว่าไอเทมแต่ละชิ้นมีท่าทางพิเศษยังไง ให้ความรู้สึกแบบไหนในตอนเล่น และมันจะเพิ่มเติมสถานะต่างๆเพิ่มเติมด้วยไหม จะเสริมความเร็วยังไง เสริมพลังโจมตีแบบใด และที่สำคัญต้อง balance ไม่ให้ชุดหนึ่งเนี่ยเก่งเกินไป จนทำลายความหลากหลายของตัวเอง นอกจากไอเทมและ combo ทีมต้องออกแบบ ยู ไอ ยู เอ็กซ์ ให้เข้าใจง่าย เวลาแต่งตัวหรือว่าเลือก skin ผู้เล่นต้องเห็นผลทันที และ interface ระหว่างการอยู่ในห้องต่อสู้ต้องชัดเจน เช่นจอแสดงเลือด พลังต้องอ่านง่ายไม่บดบังการเล่น พอระบบหลักพร้อมก็ต้องเริ่มขั้นตอนทดสอบ beta test โดยให้กลุ่มผู้เล่นจริงเข้ามาเล่นช่วยหาจุดบกพร่อง ทีมจะเก็บข้อมูลการเชื่อมต่อ ค่า ping ข้อมูลการตายบ่อยที่สุดใน map ไหน skill ไหนที่ โอ พี เกินไป และนำข้อมูลเหล่านี้มาปรับแก้ การทดสอบมักทำหลายรอบ จนกว่าจะนิ่งพอจะเปิดบริการจริง การเปิดให้บริการจริงไม่ได้จบแค่นั้น เกมออนไลน์ต้องมีการบำรุงรักษา ทีมต้องอัปเดตคอนเทนต์ใหม่ เช่นไอเทมใหม่ อาชีพใหม่ อีเวนต์พิเศษ map ใหม่ โหมดการเล่น และกิจกรรมเพื่อให้ผู้เล่นกลับมาอยู่เสมอ อีกทั้งต้องจัดการบั๊ก อัปเดต patch ความปลอดภัย และแก้ปัญหาเซิร์ฟเวอร์เมื่อมีอาการโหลดหนักๆ ซึ่งตัวเกมเนี่ยถูกเปิดตัวในประเทศไทยโดย DigiCraft ในปี สองพันสี่ ในด้านของ gameplay นั้น ตัวเกมมีโหมดการเล่นให้เลือกหลากหลายโหมดด้วยกัน แต่ที่นิยมที่สุดก็คงหนีไม่พ้น Team Deathmatch และก็ Deathmatch ที่มันจะเป็นการวัดฝีมือของผู้เล่นหลายๆคน พอเข้ามาในห้องล็อบบี้แล้วผู้เล่นก็ยังสามารถเลือกปรับแต่งตัวละครได้ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนอาชีพ การเปลี่ยนอุปกรณ์หลักและอุปกรณ์เสริม ไปจนถึงการปรับเปลี่ยนหน้าตาตัวละครให้ดูสวยหล่อเท่ไม่เหมือนใคร พอเข้ามาต่อสู้ภายในเกมแล้ว ผู้เล่นจะต้องต่อสู้กับผู้เล่นคนอื่นๆเพื่อที่จะเอาชนะ และเหลือรอดเป็นคนสุดท้ายให้ได้ การจัดการผู้เล่นคนอื่นก็มีหลากหลายวิธีด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้ซึ่งหน้า วัดฝีมือแบบหนึ่งหนึ่ง การไปขโมย kill ของชาวบ้านไปถึงการซัดผู้เล่นคนอื่นตกเหวเลยก็ได้อ้อและในเกมนี้เนี่ยตกเหวเนี่ยเท่ากับตายสถานเดียว ยกเว้นแต่จะใช้อุปกรณ์หรืออุปกรณ์เสริมที่มันจะช่วยชีวิตเราจากการตกเหวได้ แถมการเล่นแล้วตกเนี่ยก็กลายเป็นหนึ่งในวิธีการที่โดนล้อมานานนับสิบปี เพราะว่าใครเล่นตกเท่ากับกากนั่นเอง คะแนนที่ได้ในแต่ละแมตช์เนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปตามผลงานที่เราทำได้ โดยคะแนนส่วนแรกจะมาจากคะแนนอันดับ ใครอยู่รอดเป็นคนสุดท้ายก็จะได้คะแนนมากที่สุด ส่วนใครตายคนแรกๆก็จะได้คะแนนศูนย์ แล้วจากนั้นก็จะนับตามด้วยคะแนนผลงาน ใครที่ทำความเสียหายกับผู้เล่นได้เยอะ ปะทะกับผู้เล่นบ่อยก็จะได้คะแนนส่วนนี้มาก ซึ่งบางครั้งแม้อันดับจะไม่สวย แต่ถ้าผลงานดีคะแนนก็สามารถดีขึ้นมาอันดับหนึ่งได้เช่นเดียวกัน และถ้าเล่นครบ สาม รอบได้แล้ว ในตอนสุดท้ายในตัวเกมจะมีรางวัลพิเศษเพื่อมอบให้กับผู้เล่นที่ทำผลงานได้ยอดเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นรางวัลจอมสังหาร รางวัลจอมโหด รางวัลมหาอุด ซึ่งรางวัลเหล่านี้เนี่ยจะช่วยบวกคะแนนเพิ่มขึ้น กลับกันก็มีรางวัลสำหรับคนแพ้ ไม่ว่าจะเป็นรางวัลด่วนจากลา และรางวัลสันติภาพที่มันจะลบคะแนนผู้เล่นลง รางวัลที่ได้แต่ละแมตช์เนี่ยก็จะมีทั้ง เอ็กซ์ พี และก็ค่าเงิน G ที่สามารถซื้อของภายในเกมได้ และนั่นก็เลยนำมาซึ่งส่วนต่อมานั่นก็คือ item shop ภายในเกมนี้ การจะซื้อของต่างๆเนี่ยจะมีค่าเงิน สอง แบบด้วยกันสำหรับในประเทศไทย ซึ่งนั่นคือค่า A และก็ค่า G สำหรับค่า A เนี่ยเป็นค่าเงินหลักที่มาจากการเติมเกม ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยก็น่าเติมเป็น A Cash ใครรู้จักเนี่ยไม่เด็กแล้วนะเออ และค่าเงิน A เนี่ยก็สามารถใช้ในการซื้ออุปกรณ์ต่อสู้ อาชีพภายในเกม ไปจนถึงบริการด้านต่างๆอีกมากมาย ตัวอย่างเช่นการจะทำ Custom Skin หรือว่า skin ที่เราสร้างขึ้นเองก็ต้องใช้เงิน A เป็นค่าใช้จ่าย ส่วนค่าเงิน G เนี่ยส่วนมากจะใช้ซื้อสำหรับของตกแต่งตัวละคร หรือใช้ซื้ออุปกรณ์ต่อสู้บางอย่างก็ได้เช่นเดียวกัน โดยสำหรับอุปกรณ์ต่อสู้มันก็จะมีหลากหลายส่วน มีให้เลือกเล่นมากกว่า สี่ร้อย อย่าง แต่ว่ามันก็จะมีบางอาชีพที่ใช้ไม่ได้ หรืออุปกรณ์บางอย่างก็ถูกล็อกไว้อุปกรณ์ประจำอาชีพนั้นๆ ตัวอย่างเช่นอาชีพ Android จะเป็นอาชีพที่มีข้อห้ามในด้านของอุปกรณ์ค่อนข้างจะเยอะ เพราะว่ามันมีคุณสมบัติพิเศษ เมื่อกดใช้ท่าไม้ตาย Android เนี่ยทำการชาร์จแบตและค่าพลัง เอ็ม พี เนี่ยจะกลับมาเต็มเช่นเดิม อย่างไรก็ตามในเกมก็มีอาชีพที่แตกต่างกันออกไปมากกว่า สามสิบ อาชีพ และแต่ละอาชีพเนี่ยก็มีสไตล์การต่อสู้ และค่าสถานะที่ไม่เหมือนกัน รวมถึงขนาดของตัวละครด้วย ซึ่งมันทำให้ผู้เล่นสามารถจับคู่กับอุปกรณ์ต่อสู้เพื่อใช้ในการต่อ combo ได้ อาชีพบางอาชีพบวกกับอุปกรณ์บางอย่าง สามารถเล่นเป็น death combo หรือ combo จับตายได้เลยทีเดียว และสำหรับประเทศไทยนั้นมันก็มีความสามารถพิเศษอยู่อย่างหนึ่งเลยก็คือคำเปรยหรือว่าคำแนะนำอาชีพต่างๆ จะถูกสร้างขึ้นมาเป็นบทกลอนสั้นๆ ตัวอย่างเช่นอาชีพ Berserker ก็จะมีคำโปรยว่าโจมตีไม่หยุดยั้งนักรบคลั่งจากแดนเถื่อน ยังไงก็ตามนอกจากโหมด พี วี พี สนุกสุดเร้าใจแล้ว มันก็ยังมีโหมดการเล่นแบบ พี วี อี ที่ให้ผู้เล่นสามารถร่วมมือกันเพื่อฝ่าด่านโหดๆหินไปได้ ซึ่งบางด่านเองเนี่ยก็มีรางวัลเป็นพวกอุปกรณ์ต่อสู้ระดับ rare เลยด้วยจนมันทำให้เกิดเป็นอาชีพรับจ้างช่วยลงดันขึ้นมาในตอนหลัง และนอกจากการเล่นแบบปกติแล้วในอดีตของประเทศไทยก็เคยมีการจัดการแข่งขัน e-sport ของเกมนี้มาแล้ว และส่วนมากจะเป็นการจัดการแข่งขันแบบ team deathmatch ซึ่งหนึ่งในกิลด์ที่โดดเด่นและยังเป็นที่กล่าวขานมาถึงปัจจุบัน ก็คือกิลด์ซีนอนมาสเตอร์ที่เคยชนะการแข่งขัน และชื่อของกิลด์นี้เองก็ได้กลายเป็นชื่อของด่าน ยู เอฟ เอส ในเวลาต่อมาอีกด้วย ยังไงก็ดีเมื่อเวลาผ่านไป ความนิยมของตัวเกมก็เริ่มเสื่อมถอยลงตามกาลเวลา อีกทั้งยังมีเกมใหม่ๆที่เข้ามาตีตลาดในไทย จนผู้เล่นเนี่ยก็ลดน้อยถอยลงเรื่อยๆ แต่ถึงอย่างนั้นตัวเกม Getamped เนี่ยก็ยังมีผู้เล่นเดนตายอยู่เยอะ จนกลายเป็นชุมชนเกมที่ทุกคนแทบจะรู้จักกันหมด นอกจากการแข่งขันในตลาดเกมที่เข้มข้นแล้ว หนึ่งในสิ่งที่ผู้คนเริ่มที่จะลืมว่าเกมนี้ยังมีชีวิตอยู่นั่นคือการขาดการโปรโมทจากผู้ให้บริการ ทั้งนี้ก็สามารถเข้าใจได้ว่าผู้ให้บริการ Getamped เป็นบริษัทที่ไม่ได้ใหญ่มาก ดังนั้นก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมการโปรโมทและการตลาดของตัวเกม จึงไม่ค่อยปรากฏสู่ชาวเน็ตสักเท่าไหร่ ไม่พอเท่านั้นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้คนหดหายไปจากเกมไป ก็คือการทำอุปกรณ์ต่อสู้ใหม่ๆ มีความโกงในระดับหนึ่ง ถึงแม้ว่าจะโดน nerf ให้ โอ พี น้อยกว่าเซิร์ฟเวอร์เกาหลีมากแล้ว แต่ว่ามันเนี่ยก็ยังค่อนข้างจะมีความได้เปรียบอยู่บ้าง บางคนที่เล่นเก่งระดับต้นๆของเซิร์ฟก็ยังแทบจะรับมือกับอุปกรณ์ต่อสู้ใหม่ๆไม่ได้ แต่อุปกรณ์ต่อสู้ที่นำเข้ามาใหม่ในปัจจุบัน ส่วนมากถ้าไม่ได้มาจากการสุ่มตู้ก็จะมาจากการเติมเงินครบตามจำนวนที่กำหนด เมื่อจะทำให้เกมเนี่ยกลายเป็น Pay to Win โดยปริยาย จริงอยู่ที่คนเก่งๆต่อให้สู้ตัวเปล่าเข้าสู้ก็ยังชนะได้ แต่ถ้ามีของโกงแล้วมาเจอคนที่มีฝีมือไม่เท่ากัน ยังไงมันก็ได้เปรียบอยู่แล้ว และเมื่อตัวเกมมันเริ่มที่จะเก่า ทางผู้พัฒนาจึงได้มีการสร้าง Getamped สอง ขึ้นมา โดยมันเกิดขึ้นจากความพยายามของทีมพัฒนา Cyberstep ที่ต้องการต่อยอดความสำเร็จของเกมภาคแรก ซึ่งเคยได้รับความนิยมอย่างสูงในหลายประเทศ รวมถึงประเทศไทย จุดประสงค์หลักของภาค สอง ก็คือการอัปเดตงานภาพให้สวยขึ้น เพิ่มระบบใหม่ที่เข้ากับยุคสมัย และขยายรูปแบบการเล่นให้กว้างกว่าเดิม เพื่อให้ผู้เล่นรู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ไม่ใช่แค่เกมเดิมที่ถูกยกเครื่องกราฟิก ทีมงานจึงพยายามเพิ่มองค์ประกอบหลายอย่างด้วยกัน เช่นการปรับแต่งตัวละครที่ละเอียดขึ้น ฉาก ทรี ดี ที่มีมิติ ระบบต่อสู้ที่มีแอนิเมชันซับซ้อนกว่าเดิม รวมถึงโหมดเกมใหม่ที่หลากหลาย เพื่อสร้างภาพสัญลักษณ์ว่า Getamped สอง เนี่ยเป็นเกมยุคใหม่ของซีรีส์นี้ แต่ความพยายามที่จะพัฒนาให้ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆกลับกลายเป็นจุดที่ทำให้เกมเนี่ยเสียเสน่ห์แบบที่แฟนๆเคยเชื่อ และก็หลงรักในภาคแรก ความเรียบง่ายของระบบต่อสู้ที่เน้นความไว ความวุ่นวาย และการอ่านจังหวะถูกแทนที่ด้วยคอมโบที่ซับซ้อนมากขึ้นทำให้จังหวะการเล่นเกมช้าลงกว่าเดิม นอกจากนี้ความกวนๆของตัวเกมสไตล์ Getamped เดิมๆ ซึ่งให้อารมณ์เล่นสนุกไม่เครียด ก็ถูกลดทอนลงเพราะการผลักดันให้เกมดูจริงจังและมีรายละเอียดมากขึ้น โหมดใหม่ๆและฟีเจอร์มากมายถูกใส่เข้ามา แม้จะตั้งใจเพิ่มความลึกให้เกม แต่หลายครั้งกลับสร้างความสับสนแก่ผู้เล่นหน้าใหม่ และทำให้แฟนเกมเก่ารู้สึกว่าเกมนี้ไม่ใช่สิ่งที่คุ้นเคยต่อไป อีกหนึ่งประเด็นคือเอกลักษณ์ด้านงานภาพ แม้ภาคสองเนี่ยจะมีกราฟิกที่ทันสมัย แต่ก็แลกมาด้วยความขี้เล่นที่มันเป็นเสน่ห์ดั้งเดิมของภาคแรก ความรู้สึกเป็นเกมแอคชั่นเบาสมอง จึงถูกแทนที่ด้วยงานภาพที่พยายามดูจริงจังมากขึ้น จนเสียความเป็นเอกลักษณ์ นอกจากนี้การบริการและคอนเทนต์ที่ไม่สม่ำเสมอในบางภูมิภาคทำให้ชุมชนผู้เล่นเติบโตได้ยาก และผู้เล่นหลายคนรู้สึกว่าภาค สอง ไม่มีอายุการใช้งานที่ยาวเหมือนภาคแรก ในท้ายที่สุด Getamped สอง จึงกลายเป็นตัวอย่างของเกมที่มีความตั้งใจที่ดีในการพัฒนาเพื่อให้ทันสมัย แต่กลับสูญเสียเสน่ห์ของความเรียบง่าย สนุกและบ้าพลังที่เคยทำให้ภาคแรกโดดเด่น เสน่ห์ความสนุกแบบเดิมที่ผู้เล่นผูกพันมาตลอดกลับถูกเลือนหายไป เมื่อทีมงานเลือกทางที่ซับซ้อนและจริงจังขึ้นจนสุดท้ายเนี่ยไม่สามารถดึงดูดทั้งผู้เล่นหน้าใหม่และผู้เล่นหน้าเก่าที่รักซีรีส์นี้มาในต้นได้อย่างที่หวังเอาไว้ แต่ว่าทีมพัฒนาเนี่ยก็ยังไม่ยอมแพ้นะ เพราะแม้ว่า Getamped สอง จะได้รับความนิยมไม่มากเท่าที่ควร พวกเขาก็เลยเลือกจะเบนเข็มมาลองทำเกมมือถือดูบ้างในชื่อเดียวกัน ซึ่งก็คือ Getamped Mobile เกิดจากความพยายามของ Cyberstep อีกครั้ง ในการต่อยอดความนิยมของซีรีส์ Getamped ให้เข้าสู่ตลาดเกมมือถือที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว แนวคิดหลักคือการนำเสน่ห์ของเกมต้นฉบับ แต่ปรับให้การต่อสู้แบบรวดเร็ว มีแผนที่ขนาดเล็กที่ปะทะกันได้ตลอดเวลา และการปรับแต่งตัวละครอย่างอิสระนำสิ่งเหล่านี้เนี่ยมาปรับให้เข้ากับแพลตฟอร์มสมาร์ทโฟน ที่ผู้คนพกติดตัวอยู่ตลอดทำให้ผู้เล่นสามารถสนุกกับเกมในรูปแบบสั้นๆ แต่ดุเดือดมากขึ้นในทุกที่ทุกเวลา ตัวเกมเนี่ยยังคงเอกลักษณ์และดีไซน์ตัวละครแบบการ์ตูนที่เป็นมิตร อย่างไรก็ตามการเปลี่ยนผ่านจากเกมต่อสู้บน พี ซี มาสู่บนมือถือเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่าย ตัวเกมต้องลดความซับซ้อนของการบังคับ เพราะมือถือไม่มีคีย์บอร์ดที่ตอบสนองเท่ากับต้นฉบับทำให้จังหวะคอมโบและท่าไม้ตายบางส่วนถูกปรับ ส่งผลให้ความลึกในการเล่นลดลงเมื่อเปรียบเทียบกับเวอร์ชัน พี ซี อีกจุดหนึ่งก็คือเสน่ห์ของ Getamped ดั้งเดิมมาจากสังคมผู้เล่น พี ซี ที่คึกคัก ห้องแชทที่เต็มไปด้วยมุกภายใน คล้ายสังคมของเกมเมอร์ยุคก่อน และ community ที่สร้างแผนที่ custom skin และกิจกรรมต่างๆด้วยตัวเอง เมื่อมาบนมือถือ แนวทางที่เปิดกว้างเหล่านั้นเนี่ยได้หายไปแทบทั้งหมด เพราะระบบถูกล็อกให้อยู่ในกรอบที่ควบคุมง่ายกว่า ส่งผลให้ความเป็นเกมที่ชุมชนช่วยกันสร้างสีสันหายไป และกลายเป็นเกมมือถือมาตรฐานอีกหนึ่งเกมแทน แม้ Getamped Mobile จะเป็นความพยายามที่ดีในการ rebrand ให้มันกลับเข้ามาถึงผู้เล่นรุ่นใหม่ แต่ความเปลี่ยนแปลงทั้งในเชิงระบบ การบังคับ และโมเดลธุรกิจก็ทำให้มันเนี่ยไม่สามารถรักษาเสน่ห์แบบเก่าที่ทำให้ Getamped โด่งดังขึ้นมาได้เต็มที่ และท้ายที่สุดเกมก็ไม่สามารถสร้างกระแส หรือว่าฐานผู้เล่นระยะยาวได้เหมือนในต้นฉบับ พี ซี นั่นเอง ในปัจจุบันตัวเกม Getamped ภาคแรกก็ยังเปิดให้บริการอยู่เรื่อยๆ แถมทางผู้ให้บริการเองก็ยังเคลมด้วยว่านี่คือเกมอมตะที่ไม่มีวันตาย ส่วนหนึ่งก็ต้องขอบคุณ commu ของตัวเกมที่ยังคงเหนียวแน่นอยู่เรื่อยๆ มีคนคอย run คอนเทนต์ภายในเกมให้ โดยเพื่อที่ตัวเกมจะได้มีอะไรให้พูดถึงไม่น่าเบื่อ และ gameplay เองแม้ว่ามันจะมีของโกงมากมายแค่ไหน แต่ว่า commu ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ใช้มันบ่อยจนน่ารำคาญ เพราะการจะเป็นผู้เล่นที่ดีมันจะต้องมีจรรยาบรรณจะมาสแปมของโกงซ้ำๆเพื่อให้ตัวเองชนะเรื่อยๆเนี่ยมันก็ไม่ได้ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเกมออนไลน์ที่ยังเปิดให้บริการถึงปัจจุบันสำหรับ Getamped และก็ดูเหมือนว่าตัวเกมเนี่ยจะยังเปิดให้บริการต่อไปตราบใดที่ยังมีผู้เล่นเข้ามาทุกๆวัน และด้วยความที่ commu แข็งแรงเช่นนี้ มันก็ไม่แปลกเลยว่าทำไมเกมถึงอยู่รอดมาได้ ในขณะที่เกมอื่นๆต่างก็ปิดให้บริการ หรือไม่ก็เปลี่ยนมือผู้ให้บริการมานักต่อนักแล้ว นั่นเองล่ะครับ และเพื่อนๆล่ะมีความคิดเห็นหรือว่าเคยมีความทรงจำยังไงกับเกม Getamped กันบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์กันเอาไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ และสำหรับใครที่ยังไม่ดูเรื่องราวของ Skibidi Toilet ก็สามารถกดรับชมกันได้ในคลิปที่กำลังขึ้นอยู่ตอนนี้เลยนะครับ